สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี ใส่ไส้ธูปไม้ระกำนะครับ ซึ่งโดยปกติธูประกำเนี่ยมันจะไม่มีไส้เหมือนเทียนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา ใส่ไส้นะครับ ให้เหมือนกับเทียน เวลาจุดก็จุดคู่กันจะได้ เหมือนกันนะครับ จะได้สวยงามครับผม นะก็จะใส่ไส้ ให้เป็นไส้แบบไส้เทียนแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เจาะรูตรงกลางครับ ใช้เหล็กแหลมหรือตะปูหรืออะไรก็ได้ครับ เจาะเข้าไป ก็ระวัง ระวังมันแตกนะครับ ค่อยๆเจาะ ถ้าเราต้องการไส้ใหญ่ก็เจาะรูให้ใหญ่ๆนะครับ ไส้ใหญ่เนี่ยก็ มีประโยชน์ในการต้านลมได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นก็ ทำไส้ใหญ่ๆไว้นะครับ เจาะรูแบบนี้นะครับ ก็ลึกพอดีประมาณหนึ่งเซน ถ้าลึกมากก็เดี๋ยวมันจะแตกก็จะไม่สวยเสียหาย จากนั้นนะครับก็เอาไส้ ที่เราเตรียมไว้ พอประมาณนะครับ กะให้พอดี อันนี้คือ ไส้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก เพื่อใช้ในพิธีกลางแจ้ง จะต้านลมได้เป็นอย่างดี แล้วก็จุดติดง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เอามา พับครึ่งแบบนี้ นะครับ ก่อนที่จะพับเราก็บิดมันซะก่อน บิด ให้ไส้เนี่ยแข็งแข็งตัว แล้วก็ทำให้มันพันกันเป็นเกลียวแบบนี้ เพราะว่า เวลาเรา สอดเข้าไปใน รูที่เราเจาะเมื่อกี้เนี่ย มันจะ สอดเข้าไปได้ง่ายนะครับ ถ้าไส้มันอ่อนเนี่ยก็จะสอดยาก แบบนี้นะครับ อันนี้รูอาจจะเล็กนะครับ ถ้าเทียบกับไส้ ก็กะให้พอดีนะครับ เราจะคว้านรูให้กว้างขึ้นก็ได้ หรือว่าจะ ดึงไส้ออก อีกหน่อยหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือธูปมันเล็ก ถ้าเกิดว่าธูปมันอ้วนกว่านี้นะครับ ก็จะ ไม่แตก ก็จะสามารถใส่ไส้ที่ ใหญ่กว่านี้ได้ ได้แล้วครับ แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ ไม่หลุดแน่นอน ก็ตัดแต่งให้เรียบร้อย พอดี ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไป เวลาเราใช้งานแล้วก็ เอา เชื้อ แปะแปะไว้ป้ายไว้นะครับ เวลาจุดก็จะจุดติดง่าย เวลาตั้งก็จะตั้งคู่กับเทียนแบบนี้ มันก็จะมี ไส้ นะครับ ให้เราได้ใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็สวยงามสมเกียรติในพิธีนะครับ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ